ว้าว และนี่ครับคือการรีวิวขาตั้งตัวดัง L16D ครับ มันเหมือน L16 ตัวเดิมไม่เลยครับ แต่เพิ่มเติมคือมีไฟมาให้ 2 ดวง แค่นี้หน้าเราก็ขาววิ้งเหมือนโอปป้าเกาหลีแล้วครับ ว้าว
555INFINITY.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวขาตั้ง L16 ไปครับ คือมันเป็นตัวที่ดังมากๆ ดังใน TikTok นะครับ แล้วก็ใน Shopee Lazada เพื่อนๆลองเข้าไปกดพิมพ์หาดูเลยครับ ขาตั้งกล้องมือถือ L16 อะไรอย่างนี้ครับ ขายดีมาก แต่ร้านขายได้เป็นหมื่นชิ้นเลยนะครับ แสดงว่าเป็นตัวที่ดังที่ทุกคนใช้กันนะครับ ตอนนี้มันพัฒนามาตัวใหม่ครับ เป็น L16D ครับ L16D ก็ข้อง่ายครับ L16 เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ เพิ่มเติมคือมีไฟเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ แค่เพิ่มไฟมา 2 ตัวนี้นะครับ เชื่อไหมครับว่าทำให้การถ่ายงานถ่ายวิดีโอถ่ายรูปของเราดีขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับก็สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการจัดไฟพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอครับ เรื่องของไฟเรื่องของแสงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ หลักของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอคืออะไร แสงที่ไปส่องตกกระทบกับวัตถุ และก็สะท้อนกลับมาเข้าที่เลนส์นั่นเองครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดแสงสวยภาพก็สวย ถ้ามีสีอะไรต่างๆ นานา สีของเราภาพของเราก็จะออกเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งสำคัญมาก ถ้าเกิดเราปิดทุกอย่างแล้วถ่ายมันก็จะมืดมิดเลยนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูก็ได้ กรณีที่ผมไม่จัดไฟไม่เลยไม่มีไฟสักอย่างนะครับ หน้าผมจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ อันนี้คือผมใช้เฉพาะไฟห้องอันเดียวนะครับ จะไม่เปิดไฟเลยนั่นก็กระไรอยู่นะครับ สมมติว่าผมมีไฟอื่นเพิ่มเติมเลย ไฟจากเพดานห้องอันเดียวเลยนะครับ ผมก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นอารมณ์แบบว่าทึมๆมืดๆหน่อย แล้วก็แบบว่าเป็นภาพที่แบนนึกออกไหมครับ เป็นภาพแบนมันจะมองไม่เห็นแบบเป็นมิติเป็นเว้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมืดไปหมดเลยนะครับ มันไม่มีส่วนที่แบบเหมือนเน้นสำคัญนะ แต่ถ้าเกิดผมเปิดไฟอัดเข้ามาที่บริเวณตรงส่วนที่ผมต้องการถ่ายที่กล้องโฟกัส เช่น บริเวณตรงส่วนตัวผมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เป็นไงครับ แตกต่างชัดเจนเลยนะครับ จะรู้สึกว่าเหมือนตัวของผมเนี่ยมันลอยออกมานะครับ เพราะมันมีแสงที่เข้ามาส่องที่เรานะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ขาตั้งกล้องนี้ก็เช่นกันครับ อาจจะมองว่าแบบมันไฟเล็กแค่นี้จะไปช่วยอะไรใช่ไหมครับ ความจริงแล้วคือเวลาติดมือถือเราถ่ายอ่ะมันไม่ได้อยู่ไกลเลยครับ มันอยู่ใกล้มาก เดี๋ยววันนี้ผมลองใช้จริงให้ดูนะครับ อันนี้ในตอนต้นผมแค่อธิบายให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ว่าทำไมเราจึงควรต้องมีไฟต่อให้เล็กแค่นี้ก็ช่วยมากนะครับ เพื่อบางคนยังไม่รู้จักเลยขาตั้งกล้อง L16 เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกครั้งแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ ผมเคยรีวิวฉบับเต็มไปแล้ว ถ้าอยากดูก็ไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะครับ ไปทำความรู้จักกับขาตั้งกล้อง L16 ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทดลองเรื่องไฟกันแบบเจาะลึกกันครับ ขาตั้งกล้อง L16D เป็นแบบ 2 in 1 ครับ จะถือเป็นแบบไม้เซลฟี่ก็ได้ หรือจะกางตั้งเป็นแบบ tripod ก็ได้นะครับ ยืดยาวได้สูงสุด 150 เซนเลยทีเดียวเกือบเท่าตัวผมเลยแน่ แนวนอนหมุนได้ 360 องศาไม่มีวันจบครับ ส่วนแนวตั้งก็หมุนได้ 360 องศาเช่นกัน ไม่มีวันจบเหมือนกัน ใช้งานได้ 2 ระบบเลยครับ ทั้งแบบหนีบมือถืออย่างนี้ และแบบที่เป็นตัวอย่างนี้นะครับ สามารถใส่พวกขาโคโปโปพวกกล้องใหญ่ได้หมดเลย แถมตัวนี้ก็ปรับขึ้นลงได้แบบอิสระอีกครับนี่ลงขึ้นลงขึ้น อันนี้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงได้หมดเลยครับ แล้วแต่การต้องการใช้งานนะครับ มีรีโมทชัตเตอร์มาให้ด้วยครับ สามารถถอดออกมาใช้งานระยะไกลได้ พิเศษเฉพาะ L16D นะครับ มีไฟจิ๋วมาให้ 2 ตัวแบบนี้นะครับ ซึ่งผมดูแล้วรู้สึกว่ามันดูแล้วน่าจะเล็กนะครับ เขาก็ตอบผมกลับมาว่าผมไม่เล็กนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย คนละเรื่อง มาเดี๋ยววันนี้ผมลงลึกตรงเรื่องของไฟ 2 ตัวนี้ให้ดูนะครับว่ามันเฟี้ยวแบบไหนทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ อันดับแรกครับ มันเป็นไฟที่แบบไม่ต้องติดกับตัวนี้ก็ได้ ถอดมาใช้ได้เลยครับ แค่ถอดออกนี่สองข้างนะครับอันนี้ติดนี่ถอดออกมาอย่างนี้นะครับเราจะใช้แค่เสียบเข้าไปด้านข้างของตัวที่จับมือถือตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นี่นะครับ นั่นแปลว่าเขาทำมาให้สำหรับขาตั้ง L16 โดยเฉพาะ หรือพวกที่หนีบมือถือทั้งหมดที่มันมีช่องว่างๆข้างๆ พอที่จะเสียบอย่างนี้ได้ ก็ใช้งานได้ครับแต่อาจจะไม่ลงล็อกกันนะครับ ต้องเป็นตัวนี้มันจะแบบลงล็อกพอดีเป๊ะแน่นปึ๊กอย่างนี้นะครับ ตัว body เป็นอลูมิเนียมอลลอยทั้งตัวนะครับทำให้แข็งแรงทนทานแน่นอน ฟังเสียงนะครับ โอ้เจ็บมือสบายใจหายห่วงมาดูที่ตัวไฟของเราครับ มันจะเป็นตัวที่เหมือนกัน 2 อันนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านข้างตรงนี้ และก็มีรูเสียบสายชาร์จครับ นั่นแปลว่าไม่ต้องใช้ถ่านนะครับบางคนเล็กๆอย่างนี้คิดว่าใช้ถ่านกระดุมเปลืองถ่านอะไรอย่างนี้ เป็นการชาร์จแบตนะครับ เมื่อแบตหมดก็ไปชาร์จได้เลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปิดใช้งานได้เลยนะ ไม่ต้องเสียบกับตรงตัวขาตั้งก็ได้นะครับ แค่กดตัวนี้เท่านั้นนะครับ กดค้างมันจะมีไฟขึ้นนะครับ ไฟตัวนี้มีทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะครับ ผมเริ่มให้ดูครับ ขาวอ่อน ขาวแดง เหลืองอ่อน แล้วก็เหลืองแรงเท่านั้นครับเสียแล้วก็วนมาขาวอ่อนใหม่นะครับ ทั้งสองอันเหมือนกัน นี่ครับ เหลืองขาวอ่อน ขาวแรง เมื่อกี้เหลืองเมื่อกี้เหลืองขาวอ่อน ขาวแรง เหลืองอ่อน เหลืองแรงนะครับเห็นไหมครับ ก็อาจจะแบบด้านหนึ่งขาวด้านหนึ่งเหลืองอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะใช้ถนัดเลยนะครับ นี่ เห็นไหม นี่สุดยอด แค่นี้เลยครับ อิสระมากถอดมาใช้งานข้างนอกได้เลยบางทีก็ เอาไปให้เพื่อนยืมใช้มั่งอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องติดกับขาตั้งอย่างเดียว และเมื่อติดตั้งเต็มรูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนตัวผมชอบใช้ไฟขาวอันนึงไฟเหลืองอันนึงนะครับ มันจะได้สีที่ครบถ้วนนะครับ ถ้าเหลืองอย่างเดียวมันเหลืองเกินขาวอย่างเดียวก็ขาวเกินเอาผสมอย่างนี้แหละกำลังดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานจริงกันดูดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเป็นแบบเซลฟี่แล้วกันนะครับ เซลฟี่เปรียบเทียบไปดูทั้งหมด 4 อย่างนะครับ 1 คือปิดไฟทั้งหมดนะครับ 2 คือไฟผสมเอาเหลืองกับขาวแบบนี้นะครับ 3 คือเหลืองอย่างเดียวและ 4 คือขาวอย่างเดียวทำทั้งหมด 4 รูปนะครับ เรามาเปรียบเทียบความแตกต่างนะครับ ว่ารูปที่ออกมาเป็นยังไงครับ ใช้ไฟไม่ใช้ไฟนะครับตอนนี้ผมปิดไฟสตูให้หมดก่อนนะครับ เพราะไม่งั้น ไฟนี้ไม่มีผลเลยไฟสตูผมมันแรงโหดมากกว่านะครับปิดให้หมดเอาไฟแบบแสงธรรมชาติแสงจากห้องพอบวกกับไฟนี้นะครับมาดูกันมาดูนะครับอันแรกสุดนี้ผมแบบไม่เปิดไฟอะไรนะครับเป็นไฟแสงธรรมดากล้องเปล่าๆเลยนะครับใช้โหมดธรรมดาด้วยไม่ใช่ portrait หรือโหมดแต่งอะไรเลยนะครับโหมดเปล่าๆแบบสูไม่มีอะไรเลยนะครับดูที่แต่งนะ ไม่มีเลย original เลยนะครับมาครับโอเคนี่คือรูปธรรมดานะครับ1 2 3ผมต้องหันนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวพอเปิดแล้ว ไอแสงมันเข้าแว่นนะครับหันประมาณนี้นะครับโอเคพร้อมครับ นี่รูปที่1นะครับทีนี้เปิดไฟคู่ครับ นี่ครับ พร้อมครับ โอเคทีนี้ก็เอาเป็นสีเหลืองอย่างเดียวแล้วกันเหลืองแดงทั้งคู่ครับ ต่อไปเป็นขาวทั้งคู่ครับ โอเคเรียบร้อยครับคราวนี้ครับเราไปดูเปรียบเทียบทั้ง4แบบเลยนะครับว่าออกมามันเป็นยังไงบ้างครับ เท่าที่ดูเมื่อกี้ไม่น่าเชื่อครับไม่ว่าจะแสงแบบไหนก็ดูหล่อไปหมดสงสัยในแบบนี้มันดูดีจริงๆนะครับ <laughs> ยอกขำๆก็ตามที่เห็นไปเลยครับมันก็มีแสงช่วยมันก็ทำให้ดูดีขึ้นอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับบางคนอาจจะไม่ซีเรียสถ่ายมืดๆไปก็ได้แต่ว่าแบบคนที่ดูอะเราดูแบบอะไรที่มันมืดๆมนๆมันจะดูแบบอึดอัดแบบทึมๆนะครับถ้าเกิดเราเป็นสายทำคอนเทนต์จริงๆอยากทำวิดีโอให้คนอื่นดูจริงๆเรื่องแสงกับเรื่องเสียงสำคัญมากๆจริงๆนะครับอย่างน้อยคือแบบให้มันสว่างให้มันดูแล้วแบบเรียกว่าอะไรนะมันจะรู้สึกโล่งรู้สึกโปร่งรู้สึกแบบไม่อึดอัดนะครับถ้าเกิดแบบดูแสงมืดๆจะอึดอัดแบบมองไม่เห็นอะไรประมาณนั้นนะครับเรื่องเสียงด้วยนะครับถ้าเกิด ภาพดีภาพสวยเลยแต่เสียงไม่ดีมันก็ดูแบบขัดกันอีกนะครับเสียงดีด้วยภาพดีด้วยแสงดีด้วยก็จะ perfect เลยนะครับที่ตัวนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไฟสตูแบบนี้แน่นอนครับเพราะราคามันก็ต่างกันไฟสตูหนึ่งตัวหนึ่งเป็นพันเลยนะครับเป็นพันมือแบบถูกๆหน่อยก็อาจจะหลายร้อยแต่คุณภาพก็ตามนั้นนะครับอันเนี้ยมันเป็นแค่นิดเดียวแค่ตัวไฟเพิ่มมานิดเดียวเพิ่มมาแบบให้หน้าเรามีแสงแค่นั้นเองนะครับซึ่งแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับบางทีบางจังหวะแบบอาจจะแบบย้อนแสงนิดนึงเพิ่มนี้เข้าไปก็แก้ได้เลยนะครับจริงๆอ่ะก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาขาตั้งหรือว่ากำลังจะซื้อขาตั้ง L16 มาเจอตัวนี้ก่อนเพิ่มอีกนิดนึงครับเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็ได้ไฟ2ตัวนี้ไปผมเชื่อเหลือเกินว่าการทำคอนเทนต์ของเราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นมีแสงมากขึ้นอย่างไรก็ดูดีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์หรือถ่ายรูปนะครับอย่างที่เห็นไปก็ดีขึ้นจริงๆนะครับส่วนตัวผมให้ผ่านเลยนะครับพอดีเลยขาตั้ง L16 ตัวเก่าของผมมันใกล้จะพังแล้วผมชอบเผลอพลาดไปชนแล้วล้มบ่อยถามว่าใช้ทนเนี่ยใช้ทนแน่นอนครับแต่ว่าอย่าไปทำล้มแล้วกันผมทำล้มบ่อยมันก็ใกล้พังก็เลยจัดตัวใหม่มานะครับก็เลยจัดเป็น L16D ตัวนี้เพิ่มได้ไฟมา2ตัวทีนี้ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วครับเยี่ยม โอเคครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับเป็นอีกหนึ่งของจริงที่ผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าใครสนใจก็จัดไปได้นะครับผมหาสินค้าไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับจาก Shopee Lazada TikTok มีหมดเลยผมหาลิงก์ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีของเจ๋งๆของใหม่ๆของแปลกๆจะเอามารีวิวเพื่อนดูเป็นคนแรกอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ เยี่ยม L16D ใช้กันนะครับ